หวานมดขึ้นจอไฮโซพกทนคิดถึงไม่ไหวบุกหาอั้ม พัชราภาถึงบ้าน เพิ่งจะฉลองครบรอบ 3 ปีไปหมาดๆสำหรับความรักของซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อกับหวานใจไฮโซพก ประธานวงศ์พรประภา ที่นับวันก็จะสาดความหวานกันไม่หยุดให้แฟนๆ ได้ฟินกันกระจาย แถมยังเฝ้ารอข่าวดีในทุกๆวัน ล่าสุดหนุ่มพกก็ทนความคิดถึงไม่ไหวบุกไปหาหวานใจสาวอั้มถึงบ้าน พร้อมประกบคู่เล่นเกมด้วยกันอย่างสนุกสนาน พร้อมระบุแคปชั่นว่า วันว่างๆของอั้มและอ้วนนั่งเก้าอี้ตัวโปรดตัวเดิม ต้องรุ่น twilight เท่านั้น งานนี้แฟนๆ กดไลค์อดไม่ได้ที่จะต้องแซวกันสนั่นไอจีไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ